คุยเพลินเมืองไทย
นะเอาอันแรก
ก่อน
จำได้ปะสถานตากอากาศบางปูสมัยก่อนเขาต้องไปบางปูเดี๋ยวนี้มันจะมีนกนางนวลใช่ไหม
หมดโท
ใช่ใช่ใช่
บิน วันก่อนไปถ่ายรายการก็อาหารอร่อยกับข้าวอร่อยบางปู
เนาะแล้วก็บรรยากาศดี
สมัยก่อนก็มีเต้นรำ
เอามีสโมสรมีสโมสร
มีสโมสรเดี๋ยวนี้เขาว่าอาจจะยังมีอยู่นะ
ที่ยื่นเข้าไปในน้ำใช่ไหมยื่นเข้าไปนะ
มันสมัยก่อนกับสมัยนี้เขาก็มีอยู่
เอาเหรอ
ก็จะไปไหนที่เป็นสะพานไม้ยื่นไปแล้วเป็นกลมๆอันนี้เป็นของทหาร
ก็ไม่ได้ไปแล้ว เหรอ
ทหารก็เป็นคนดูแล
อ๋อ
ใช่แล้วก็
เออไม่
เป็น
บางปูเนี่ย
ค่อยรู้
สวัสดิการทหารบก
สมัยก่อนต้องเรียกว่าสว่างคณิวา
สว่างคณิว
ไม่สว่างนิวาส
ส
าส
สว่างนิวาสไม่ใช่บางป
สว่าง เนี่ย
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอคืออะไร
ู
เนี่ย
สว่างนิวาสมาสร้างที่หลังเป็นที่ดูแลผู้พักฟื้นอย่างคุณอย่างผมอย่างนี้
อุ้ย
สำหรับผู้คนชรา
อ๋อเห็นว่ามีนกเนึกสวยเลย
ขอโทษสว่างนิวาสนี่มาสร้างที่หลังไม่นานเท่าไหร่นี่เองแต่ถ้า
ค่ะ อ่ะ
นกนี่
พูดถึงสถาน
บางปู
บางปูไม่ใช่สถานที่พักฟื้น
อืม
สถานบางปูเป็นสถานที่เริงรม
อื
ไปโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์แม่จะพาไปทานข้าว
ม
ทานข้าว
ผัดอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ข้าวผัดปู
เอาผัดปู
อย่างสมัยก่อนคือเป็นที่ไฮโซนะต้องมีรถยนต์ถึงจะไปได้
อ่า
ก็ต้องมีแหละมันไปยาก
แล้วสมัยก่อนคนจะมีรถยนต์น้อยนะเออคนมีรถยนต์น้อย
ไปยาก
เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวนี้แป๊บเดียว
ไปยาก โอ้ยเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวแต่ก็ไม่แป๊บแล้วรถติดนานกว่าสมัย
อ๋อ
อืม
ก่อน
อ๋ออ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
นานกว่าสมัย
อ๋อ
ใช่ใช่
ก่อนรถติดมาก
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไปแล้วเดี๋ยวนี้นกนางนมนกนางนม
ใช่ <laughs> นางนวล
<laughs> นกนางรมเฮ้ยนกนางรม
นางนวล
นางนวล
หอยนางรม
นั่นหอยนางรม
เออหอยนางรม
ข้าวผัด
เออ
นกนางนวลมาเขาก็จะเอาอาหารเอาไปให้กินอาจจะมีข้าวเกรียบสมัยก่อนเขาจะมีข้าวเกรียบ
ไปเลี้ยงนก
ฮ่าฮ่า
ที่ทานกับน้ำพริกเผา
อืม
เออ
คือข้าวเกรียบกุ้งจริงๆอ่ะหอมกุ้งกินไป
ค่ะ หอมหอมใช่
ครับ
แล้วเนี่ยก็จะมาให้สมัยใหม่นี่เอาอะไรไปให้นกกินก็ไม่รู้
อืม
เออ
แต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ควรให้ทั้งข้าวเกรียบอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่อาหารธรรมชาติของเขา
อ่า ค่ะ
ครับ
จะทำให้เขาอ้วนสุขภาพก็จะเสีย
อ๋อ อ๋อ
และตรงนั้นอ่ะเราไปแม่พาไปเนี่ยแล้วไปทำไมมะไปนั่งดูรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่วัยเพลิน
รุ่นใหญ่ รุ่นเราอย่างเงี้ยเราเป็นเด็กไป
ทำอะไรรุ่นใหญ่ทำอะไร
ฮะ
เต้นรำ
แทงโก้
เขามี
วอน
step กันบิ๊ก
เดอเด
เออ
แบน
อเดอเด
บิ๊กแบน
สุนทราภ
อเดอเดอใช่ไหม
รณ์เพลงตระกูลอย่างนั้นแล้ววอลซ์อย่างนี้
อ่าเป็น
เออวอลส์
วอลซ์แทงโก้ฟ็อกซ์ทรอตชาชาชา
โอ้โห
ชาชาชา10
อย่างนี้
มันมันมัน
สเต็ป
แล้วก็เด็กๆก็ไปเอากินข้าวอร่อย
เออเออเออ
ทานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีบังกะโล
อ่า
แล้วแบบว่าบางคนจะไปก่อนวันศุกร์ก็ไปนอนวันเสาร์ก็ได้เต้นรำกินข้าว
เออ
เย็นก็พักก็เรียกมีบังกะโลอยู่ด้วยนะ
น่ะ
อืมอืม
อยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่แพง
ครับ
นั่นแหละเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันแรกของเราคือ
แล้ว
แต่พอโตขึ้นหน่อยกลัวมากเลย
สถานตากอากาศบางปู
ทำไมพี่
ทำไมอ่ะ
มันมีโค้งผีสิงร้อยศพก็เรียกโค้งบางปิ้ง
เออเออใช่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 
บางปูบางปิ้งบางปูบางปิ้ง
มันตายกันเป็นร้อยศพ
ใช่ใช่
อ๋อตรงนั้น
เออ
อ่ะ
น่ะเหรอมันอยู่ตรง
เออเออใช่
มันถนนเขา
ไหนอ่ะ
ใช่ใช่
เรียกหลังเต่าอ่ะเป็นยางมะตอยอ่ะ
เออเออ
แล้วมันจะสวนกันล่ะแล้วโค้งมันหักศอกอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ ไม่สวนแล้วมั้ง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ยังสวนอยู่
เหรอเอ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 อ
ไอ้นั่นมันยุคโน้นเนี่ยถนนมันแคบ
เดี๋ยวนี้ก็ยังสวนอยู่แต่ขยายใหญ่ไปหน่อย
ถนนมันแคบ
เออ
มีไหลทางหน่อยแต่ก็ยังสวนกันอยู่
เมื่อก่อนถนนมันแคบ
ยังสวนอยู่
ก็จะมีศาลอยู่เลยโค้งบางปิ้งใครผ่านไปกลางคืนระวังหน่อยนะ
อืม
ก็จะไปต้องระวังหน่อยอ่ะอันที่สองเข้ามาในเมืองหน่อย
มันมืด
เออ
บางลำพู
เอาบางลำพู
บางลำพูเนี่ยเขาบอกเป็นย่านของย่านการค้าที่เก่าแก่เป็นย่านของกินสารพัดเลยแล้วก็หลากหลายวัฒนธรรม
อืม
มันนานมากเลยเสื้อผ้าอาหารเหมาะกับวัยเพลิน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
แล้วเขาบอกว่าบางลำพูสมัยก่อนนะถ้าเปิดสมัยก่อนมันเงียบไงรถตุ๊กๆก็ไม่มีนะ
ไม่มี
อีมอเตอร์ไซค์บึ้งบึ้งนี่ก็ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
เพราะเล่นโขนที่สนามหลวง
ค่ะ
บางลำพูได้ยินร้องโขนอ่ะ
ขนาดนั้นเลยโอ้โหโอ้
เอ
มัน
อเขาบอก
ยอย่างนั้นนี่อย่างนั้นต้องไปอยู่สมัยนั้นไม่ได้นะหูอื้อ
เงียบ
ดังขนาดนั้นตายนะต้อง
<laughs> หูแว่วใช่ไหมหูแว่วหูแว่ว
ตายเลย
ต้องใช้เสียงดังมากลบอ๋อถ้าเงียบๆไม่ได้หูแว่ว
เอ ได้ยินเสียงเลยนะเออเขาบาง
ไ
อ๋อ
ลำพู
ม่ใช่พูดมาก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังดีอยู่นะบางลำพูอ่ะ
ฮะ
คุณจะไปซื้ออาหาร
เขาเปลี่ยนมาตึก ไม่ได้ไปนานแล้วพี่หนิง
ตึกไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เลยตลาดบางลำพูก็ยังอร่อยม
เหรอ
อร่อยอร่
โอ
ากๆแล้วเว้ลาวันที่3
อยอร่อย
กุมภา เขาจะขายดอกป๊อปปี้ไงดอกป๊อปปี้บานแล้วก็
ดอกป๊อปปี้ถูกที่บางลำพู
อ่
เราก็จะไปยื
ใช่
า
นที่ตลาดบางลำพูหน้าดอกละ10 บาทยกมือไหว้ก็ไปทั่วไม่คงไม่ค้า
อ่าอ่า อ๋ออ๋อ
ช่วยเหลือทหารผ่านศึกไง
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นเราก็ไปวัดบวร
ครับ
กราบพระทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมข้าวต้มร้าน
อืม ยังเหมือนเดิมนะ
หน้าวัดบวรก็ยังอยู่
เอาอยู่อยู่อยู่อ่ะค่ะร้านนั้นอยู่
เขามีขนมไอ้นั่นอะขนมไข่อะขนมไข่อันโตๆขนาดเนี้ยแล้ว
ก็ยังอยู่
ไข่ฟูฟูฟู
ใส่ถุง ฟูๆเนี่ยจำได้
โอฟูฟู
เฮ
ก็เคยไป้ทาน
ยขนมไข่ไม่ใช่บางลำพู
บางลำพู นี่อันใหญ่ขนาดเนี้ยอันเท่าถ้วยแกงเนี้ย
เดี๋ยว
สงสัยอันนี้เป็นมาทีหลังอันนี้มาทีหลัง
จริงๆ
ปะโถ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก่อนพูด
เอ้ยขนมไข่เนี่ยเขาไม่เรียกเขาเรียกขนมฝรั่ง
เออเออใช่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 
ขนมฝรั่งใช่ วาย เออขนมฝรั่ง
แล้วขนมฝรั่งเนี่ยอีบางลำพูมันไปรับมาจากบ้านฉัน
เออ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 
บ้านพี่อยู่ตรงไหนอะ
<laughs>
อยู่กุดีจีน
อ้าว ข้ามฟากฝั่ง
เออขนม
โบสถ์ซานตาครูซ
โน้นนะ
ฝรั่งขนมฝรั่งใช่ใช่
ก็บางลำพูไปข้างสะพานพุทธ
ข้ามสะพานเออฝั่งโน้นกุดีจีน
สะพานพุทธเลี้ยวขวาไปกุดีจีนก็บ้านญาติฉันอยู่ตรงริมถนนหน้าวัดซางตาครูซ
เออ กูดีจีน
ถูกต้องโบซันตาครูซเ
อ๋อ
เขาถึงเรียกขนม
ใช่ใช่
ออ
ฝรั่งเพราะว่าโปรตุเกสมาทำไว้แ
ใช่ เอ
เออ
ล้วอี
อขนม
ถูกถูก
บางลำพูก็
ฝรั่งขนม
ถูกถูก
ไปรับมาขาย
ฝรั่ง เพราะว่าแม่พาไป
เออถูกถูกถูก
เถียงกันเส้นเอ็นแตกเลยเนี่ย
กินเรื่อยเลย
เออถูกถูก
ยอม จะมาบอกบางลำพู
นะแล้วห่อนึงมีหลายๆอันใหญ่ขนาดนี้
แล้วตอนหลังก็มา
แล้วขอบมันแข็งแข็ง
เปลี่ยน จะกรอบๆ
ใช่ใช่ใช่
กรอบ
ข้างในนุ่ม
ใช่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 
แล้วตอนหลังก็มาแหมมาใส่ลูกเกดมาใส่นู่นนี่
เออ
เออไม่อร่อยละ
นั่นอะไรไม่ใช่
เออขนมไข่ขนมไข่อ่ะ
ก็ต้องของ เดี๋ยวก่อนพูดดำลำพูอยากร้องไห้
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะร้องทำไม
เพราะว่า ไอ้ต้นพูอ่ะบางพูอ่ะต้นสุดท้ายเพิ่งตายไป
ต้นพลู
เออที่มันอยู่ในน้ำต้นนี้แหละเพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นต้นนี้เยอะมาก
พลูด่างมะ
ไม่ใช่บาง
ลำพูบาง
ลำพู
ต้นลำพู
เพราะลำพูที่แบบ
อ๋อต้นลำพูโอ้โห
ต้นหิ่งห้อยเขาจะมาเกาะ
เขาถึงบางลำพูอ่ะหิ่งห้อยมาเกาะต้นลำพูใช่ใช่
เมื่อกี้พี่บอกว่าต้นพลู ลำมันหาย
หิ่งห้อยชอบมาเกาะแล้วต้นสุดท้ายเพิ่งตายไป
อืม อ๋
ต้องร้องไห้
ขอแก้ข่าวหน่อยได้ไหม
อเหรอ ว่า
ว่าไง
ทำไมต้นลำพูหิ่งห้อยต้องมาเกาะ
เพราะ
ก็คุณพูดอะ
คู่กรรมไงโกบุริไงโกบุริ
ผมถามคุณ โอ้โห ก็มันเหตุเกิดที่มันอยู่ป่าชายเลนก็ต้นลำพูดิ
ครับ
แล้วบ้านผมไม่มีป่าชายเลนก็เกาะกันเต็มเลย
อ๋อจริงอ่ะ
อ๋อหิ่งห้อยมันก็เกาะมันเกาะลำพูด้วยไง
อ้าว ก็มันเป็นป่าชายเลนต้นลำพูมันขึ้นป่าชายเลนเยอะมันก็จะมีต้นสมแดงมันจะมีต้นสมมันจะมีอีกเยอะแยะ
ครับ ครับ
อ่า
อืม
แต่ว่าต้นลำพูมันเป็นมีพุ่มใหญ่กว่า
อ
อืม
มันก็คือบ้านืไปอาศัยอยู่เพราะว่าคุณหิ่งห้อยเขาต้องมากินซากสัตว์ตาย
ม อ่า
อ๋
อ่า
ก็คือกุ้งหอยปูปลาเล็กๆที่ตายเนี่
อ
โอ
ย
้
คุณหิ่งห้อยนี่เขามากินซากนะ
อ๋อ
เขากินของเน่านะ
อ๋อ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 
เออ
แล้วพอกลางวันเขาอยู่ไหนกลางวันเขาก็มีแสงนะแต่เราไม่เห็น
เออ
ครับ
เพราะ
อืม
ครับ
แสงแดดมันสว่างกว่าแสงตัวเขา
ครับครับ
อ่า
เขาก็ไปเกาะอยู่ตามคือไปพักพอกลางคืนเขาก็ลงมาหากิน
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็มีอยู่ทั่วเมื่อก่อนผมอยู่หลังสวนอะ
อื
หลังสวนไหนอะ
ม
อ่า
ไม่ถามชุมพร
หลังสวนไหน หลัง
หลังสวนสวนลุม
สองลุมก็ไม่จะพูดนะ
ซอยหลังสวนนั่น
เออ
รู้จัก
ก็เต็มเลยไม่มีลำพูสักต้นหนึ่ง
เพราะเมื่อก่อนไปหากินแถวนั้น
เออโอ้ยตายแล้วเถียงก็ไม่เลิกเออ
ไม่มีต้นลำพูสักต้นหนึ่ง
เออ
อันนี้ที่บางลำพูอะต้นลำพูตายเนื่องอาจจะว่า อากาศเป็นพิษ
แล้วเขาอายุมาก
อืม
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ามลพิษเกิดขึ้นมาหิ่งห้อยก็เลยหายไป
หนอ
หายไป
ก็เลยไปเกาะอยู่แถวโกโบริเยอะ
นี่
อ่า
อ่ะนั่นคือบางลำพู
อ๋อ
อีกอันที่ควรจะไปคือห้างดีโอสยามห้างดีโอสยามสมัยก่อนเดี๋ยวห้างดีโอสยามที่มันแถวเฉลิมกรุงป่ะ
ก็เฉลิมกรุงนั่นแหละ
ใช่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 เฉลิมกรุง
ก็เฉลิมกรุงอะนะ
ล้อมรอบเฉลิมกรุงนั่น
ตรงพาหุรัตน์
อ่าเลยเป็นนี้เป็นพาหุรัตน์สะพานหัน
สะพานหันพาหุรัตน์ เหตุที่เรียกว่าสะพานหันคืออย่างนี้ตรงนั้นเนี่ยสะพานที่หันจริงๆนะ
ค่ะ อ่า
มันเป็นคลองก็คือคลองคูเมืองแหละ
ค่ะ
พอกลางคืนเนี่ยสะพานก็จะหัน ประตูเมืองก็จะปิดเพราะฉะนั้นศัตรูเนี่ยจะเข้ามาในเมืองไม่ได้พอตอนเช้าประตูเมืองเปิดสะพานก็จะหันไปเชื่อม
อ๋อ อุ้ยตาย
ทำไมเขาไม่เรียกก็คือ
คนก็เดินผ่านเดินมา
มีเหตุการณ์
ยกออกไหมไม่เรียกสะพานยกอ่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยสะพานหันตรงนี้นะก็คือบ้านของหมอทรงคุณทรงวิทย์เมื่อก่อนก็ทำรายการตาม
อ๋อมันหัน
อืม
ไปดูไง
อ่าอ่า
บ้านเขาอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อืม
แล้วก็คุณทรงวิทย์อธิบายซะเห็นภาพปัจจุบันเนี่ยสะพานหันก็ยังอยู่แต่ว่ามันไม่หันแล้ว
มันก็เปลี่ยนไปแล้วมันตายอืม
มันตายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนั้นแหละตรงที่สะพานหันมันจะเข้าเมืองแล้วก็เข้าเมืองปุ๊บก็เข้าวังเพราะตรงสะพานหันนั้นละจ้ะก็คือต้น
ทางเข้าประตูเมืองอ่ะ
เป็นต้นทางของไชน่าทาวน์โบราณ ซึ่งต่อมาก็จะเป็นสำเพ็งแล้ว
อืม
อ๋อ
ถูกต้อง
นั่นแหละ หัวมังกร
อ๋ออยู่ตรงนั้น
อยู่
อ๋อ
โอ้แหมเลยได้ความรู้อีกอย่างอ้าวนั่นคือแถวดีโอ
ตรงนั้น นี่คือสะพานหัน
ท้องมังกรอยู่เยาวราช
สยาม ค่ะ
ถูกต้อง ต้องกันอยู่ว่า
อีกอันที่ควรไปคือตลาดนัดบองมาเช่อันนี้เริ่มสมัยใหม่แล้ว
แต่อันนี้ของใหม่แล้วของใหม่ของใหม่
ตลาดนัด บองมาเช่ของท่านทูตสินทูอะไรสักอย่างนะรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะคะสวนลุมพินี
เอ้า
ก็น่าไป
เก่าละ
อุ้ย
ไปออกกำลัง
สวนลุมพินีคิดถึงกินนารีนาวาเมื่อก่อนก็จะ
มีปลาหมึกปิ้ง
มีภัตตาคารอยู่กลางน้ำ
เฮ้ยปลาหมึกปิ้งที่ไหนได้กินนารีนาวากินตัวกินนารีมากินปลาหมึกปิ้งเหรอ
ไม่ ขอบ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 
เฮ้ยผมไม่ทันว่ากินนารีเป็นยังไงอ่ะ
ขอบขอบกินอันนี้นะว่า ถ้าเคยเข้าไป
เอ้า
ตัวกินนารีเป็นยังไงอ่ะ
กินนารีนาวาก็คือจะเป็นเรือลำหนึ่งแล้วอยู่
ร้าน
เออ
กลางสระแล้วก็เราจะขึ้นไปกินเนี่ยเราต้องนั่งเรือแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็
ร้านกินนารีนาวา
เออ
บทนั้นเป็นภัตตาคารแต่เป็นอาหารไทยครับเป็นอาหารไทย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วพอตอนหลังเนี่ยเขาก็ต้องยกเลิกเพราะว่า
เออ
อาหารเศษอาหารล้างจาน
อ๋อมันลงไปในคลอง
มันลงไปในสระนั้น
สกปรก
อ๋อน้ำก็
หมด
แล้วสมัยก่อนเขามีปลาหมึกปิ้งแล้วเขาหมุนหมุนแล้วเป็นปิ้งปิ้ง
เสีย โอ้ยผมไม่ทันผมทานร้านไอติมป๊อป
แล้วกรอบอร่อย เออมีไอติมป๊อปด้วย
ผมทานร้านป๊อปไอศครีม
ใช่ใช่ใช่
ในสวนลุมในสวนลุ
ใช่
ผมไม่ทาน
มนะในสวน
ใช่ในสวน
ปลาหมึกปิ้ง
และในสวนลุม
ลุมเออ
ผมไม่ทานกินเลยผมทานร้านไอติมป๊อปแล้วผมทานเมี่ยงคำที่นั่งกินกับเสื่อแล้วก็มาห่อเป็นคำ
เอ อ เดี๋ยวแล้วในสวนลุมยังมีศาลาลีลาศอีกนะ
โอ้สวนลุมจะมีไปออกกำลัง
เขาประกวดนางสาวไทยที่นั่นกันอย่า
แต่กำลังจะพูด
มาศาลาลีลาศ
ประกวดนางสาวไทยนั่นแหละประกวดนางสาวไทยในนั้นเลย
ไปออกอ๋อสมัยก่อนเขาประกวดนางสาวไทยที่นั่นเหรอ
ตรงงานกาชาดเขามีตรงนั้น
ใช่
อ๋อ
อย่า
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
สวนลุมพินีอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเดี๋ยวนี้ก็ถูกดัดแปลงไป
แล้วจากตรงนั้นแหละก็คือสาวน้อยร้อยช่าง
อ๋อ
พอนางสาวไทยเนี่ยพอได้เป็นนางสาวไทยปุ๊บ
ค่ะ
รางวัลก็คือ ร้อยช่าง
อ๋อ
กี่บาทนะเป็นหนึ่ง
4 สลึงเป็น1 บาท4 บาทเป็น1 ตำลึง 20 ตำลึงเป็น1 ช่าง
บาทเป็นหนึ่งตำลึง ตำลึงเป็นหนึ่งช่าง ก็เอาคุณเข้าไป
ตกลงมันกี่บาทนะ
ได้ร้อยช่างได้หลายบาทเยอะมาก
20ตำลึงมันได้20กรัมอะกรัมละ 5 บาท
20 ตำลึงเป็น 1ช่างเด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้นะ
ร้อยช่าง
นี่ถ้าเปิดให้หลานๆดูเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กอินเตอร์เขาจะงงอะไรช่างไม่รู้
เนี่ยสาวน้อยร้อยช่างก็ แล้วคราวนี้ ขณะนี้อาจารย์วิรุธจะไปให้พรเด็กๆนะนี่หนูสวยจังเลยนี่ไปบอกป๊าป๊ามาม่านะอย่าไปเรียกร้อยช่างนะยุคนี้ต้องเรียกล้านช่าง
อะไรคะคุณอาแหมเขาจะถามเลยเขาจะไม่เข้าใจเลย
เอาตาช่างเหรอคะหรืออะไรคะ
นะสวนลุมพินีไปเที่ยวกันไปออกกำลังแล้วไปทานอาหารในนั้นได้เลย
ครับเขาบอกเดี๋ยวนี้ในลุมพินีจะมีร้านนั้นโจ๊กปลาอร่อยมาก
ในสวนลุมใช่ไหม
ซึ่งโจ๊กปลาหมดไปแล้วแต่ใน
ในสวนลุมเลยเหรอ
อ่า
โจ๊กปลาปัจจุบันนี้มีเดี๋ยวสักวันหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะขับ
ค่ะ
ในสวนลุมมีแล้วมีขายเหรอ
ไปกิน เขาบอกมีนะ
ตอนเช้ามั้งข้างนอกหน้ามั้งตอนไปไทยเก
ตอนเช้าเช้านะตอนเช้าเช้านะ ไทยเก๊กไทยเก๊กไทยเก๊ก
ออกกำลัง
อย่างนี้แล้วก็กินรอบๆนอกมีบักคุเตมีอะไรต่ออะไรอย่างนี้
อ่ะ อีกอันหนึ่งศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
โอ้อันนี้ไกลหน่อย
เขาบอกว่าไปฝึกอาชีพไว้เพลินๆต่างๆเนี่ยไปแล้วได้ประโยชน์
แต่นี่น่าไปเที่ยวอันนี้น่าประโยชน์ได้ประโยชน์แล้วใหญ่มาก
ได้ประโยชน์นะ
แล้วสวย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 มาก
โอ้สวยมากสวยมากไม่ไกลลงทางด่วนปั๊บไป
เดี๋ยวนี้ไม่ไกลละ
ลงทางด่วนปั๊บไปเข้าถึงแล้ว
เข้าถึงเลยนะคะก็ไปเรียน
เนาะ ต้อง
บางไทรจบ
รู้ เรื่องการเป็นประโยชน์
สวยยิ่งใหญ่
นะ
บึงใหญ่
ทั้งหลาย
ก็ต้อง
มหาศาล
ค่ะ
ติดต่อท่านผู้หญิงแอด ดูแลอยู่ราชเลขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมีของจำหน่ายด้วย
นะอีกอันหนึ่งตลาดน้ำใกล้กรุงอยู่ตรงไหนอ่ะ
ของดีจำหน่าย คือ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้อ่ะตลาดน้ำใกล้กรุง นะคะ
ของรัฐมยม
ตลาดน้ำคลองลัดมะยมตลาดน้ำดำเนินสะดวกตลาดน้ำ
ดำเนินสะดวกไง
แต่ตลิ่งชันตลิ่งชันอยู่แถวบ้าน
ตลิ่งชัน โอ้อันนี้น่าไป
ว่า
ดำเนินก็ไปไกลหน่อยต้องออกกันตี
เที่ยวทั้งนั้นเลยนี่ไงนี่ไงเนี่ย
5:30
คุยเพลินเมืองไทย